รถหว่านปุ๋ย รถหว่านปุ๋ยเนาะ รถหว่านปุ๋ยเกาหลี บ่ได้หว่านเอาคือบ้านเฮาเด้ใส่รถเอาโอ้รถไหล หว่านแล้วก็ปั่นเนาะ โอ้ โอ้รถไหลรถไหล หว่านแล้วเพิ่นก็ปั่น ปั่นแล้วก็ดำเลย บ้านนี้เขาร่องพื้นก่อนเลยครับ ฟังทางนั้นกำลังดำ เอาไปพ่อใหญ่ไปไปสิได้เบิ่งนี่สิได้ถ่ายลงเสียเวลาเนี่ย นี่รถปั่นเขาเจ้าแน่นอนว่าปั่นไปนำมอบไปนำ เพิ่งปั่นเทิงมอบครับพี่น้อง ทำอะไรมันสูงก็ตักออก ไปไป หมุนมานี่ ถอยมาพ่อใหญ่ถอยมา หมุนมานี่ว่านี่ ปุ๋ยฟงจ้าจ้าออกเลยคน ว้าเป็นไงพี่น้องแน่นอนบ่ เห็นบ่ครับ บ่ได้มาว่านน่ะคือบ้านเฮาเด้ โอ้แน่นอนอีหลีว่ะ สุดยอด บ้านแปลงนี้แล้วก็ แล้วเขาจะขับรถไปบ้านแปลงใหม่ต่อ โอ้แน่นอนอีหลีบ้านนี่ น่าสบายคักแน่วะ นี่ครับสวัสดีครับ